ลูกวัยรุ่นของเราไม่ได้น่ารักทุกวันอยู่แล้วครับ มันจะมีบางวันที่เขาน่ารัก แล้วก็อาจจะมีบางวันนะครับที่เขาไม่น่ารัก มันจะมีบางวันที่เขาทำผิดพลาด และมันก็จะมีบางวันเช่นกันครับ ที่เขาทำสิ่งที่ถูกต้อง มันจะมีบางวันที่เขาน่าเอ็นดู และมันก็จะมีบางวันครับที่เขาทำตัวน่าเบื่อมากเลย แล้วมันก็จะมีบางวันครับที่เราต้องอดทนกับการกระทำหรือพฤติกรรมของเขา พอๆกันครับ มันก็จะมีบางวันที่เขาจะต้องอดทนกับความน่าเบื่อหรือพฤติกรรมของเราด้วย เวลาที่เราพลาดเรายังอยากให้คนอีกคนให้อภัย ให้กำลังใจ ให้พลัง ให้โอกาสเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่เราก็ยังอยากได้สิ่งนั้นเลยเนาะ เช่นกันเนาะ ลูกวัยรุ่นเองก็อาจจะต้องการสิ่งเดียวกันกับเรา เผื่อที่ทางไว้บ้างครับ ที่ทางสำหรับการให้อภัยซึ่งกันและกัน ที่ทางที่เป็นที่ว่าง เป็นสเปซ เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ทำให้รู้ว่าเฮ้ย เราไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะครับ